หลวงพ่อเพิ่งขึ้นมาเมื่อวานเนี่ย และจะบอกให้ ลูกหลานพระเณรศรัทธาญาติโยมได้รับทราบเออหลวงพ่อไปที่ไหนบ้างอ่า หลวงพ่อออกจากวัดวันที่ สิบสาม วันที่สิบสามหลวงพ่อเดินทาง ลงไปพอไปขึ้นเครื่อง ที่ อุดร แล้วก็ลงภูเก็ตเลยนะบินยาวเลย นั่งเครื่องจากอุดรภูเก็ตใช้เวลาชั่วโมงกับห้าสิบนาที ถึงภูเก็ต พอถึงภูเก็ตคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทางนู้นเขาก็ มาต้อนรับขับสู้อยู่ที่ <coughs> ห้อง วี ไอ ห้อง วี ไอ พี ก็เลยมาพูดกัน ว่า พ่อของท่านครูบาเวก ที่วัดไม้ขาว <coughs> ได้มรณะลงไปจะประชุมเพลิงวันที่สิบสี่ หลวงพ่อลงไปวันที่สิบสามท่านเวกก็เคยมาอยู่ที่วัดของเรา หลวงพ่อถามว่าเวกเคยไปอยู่วัดนาคำน้อยกี่ปี บอกว่าเก้าปีครับโอ้ มาอยู่ที่นี่ไม่ไม่เคยไปไหนอยู่ที่นี่เก้าปี <coughs> อยู่ที่วัดนาคำน้อย แต่นี้ก็ พอ หลวงพ่อวัด ไม้ขาว มรณะภาพลงไป ทางท่านอาจารย์เขียวที่เป็นพระ เป็นลูกศิษย์ก็เลยเห็นว่าท่านเวกพอมีอายุพรรษา สมควรที่จะไปดูแลรักษาวัด แทนพระอาจารย์ได้ก็เลยนิมนต์ท่านเวกลงไปมาขอกับหลวงพ่อหลวงพ่อก็เออเอา เห็นว่าจะเกิดประโยชน์เอาไป เวกก็นิสัยดีอยู่ นิสัยเรียบร้อยจากนั้นก็ท่านก็ไป ลงไปอยู่ที่นี่แหละจังหวัดภูเก็ต พอ ลงไปคราวนี้ท่านทราบทราบข่าวว่าพ่อท่านมรณะพ่อท่านตายอายุเจ็ดสิบเก้าปี หลวงพ่อจะไป งานของ ของกับผมพ่อของผมได้ไหม เราก็อืมพอไปถึงแล้วก็ สี่ห้าหกโมงสี่โมงห้าโมงกว่าๆเออเอ้า ถ้าวันพรุ่งนี้คงไม่มีเวลา ฉันยังหันเสร็จแล้วก็คงจะ มาขึ้นเครื่องกลับอุดร หลวงพ่อก็เลยตกลงเอาไป โอ้คิดว่ามันจะใกล้นะไกลมากๆเลย <laughs> ร้อยกว่ากิโล เออ จากสนามบินภูเก็ตวิ่งไปพังงา เออแล้วก็ไป งานศพของท่านพอไปถึงในญาติโยมยังเต็มอยู่ ประมาณสักสามสี่ทุ่ม สามทุ่มกว่าๆเกือบสี่ทุ่ม ญาติโยมยัง รอคอยที่นั่น จากนั้นหลวงพ่อเขาก็ไม่ได้สวดอะไรละเขานิมนต์หลวงพ่อขึ้นเป็นองค์แสดงธรรม หลวงพ่อก็ได้แสดงธรรม พอสมควร จากนั้นก็พอเทศเสร็จแล้วก็มอบอะไรให้ท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้ เรามาแบบกระทันหันแล้วมาคราวนี้ล่ะ ไม่ได้มีอะไรมาแจก ศรัทธาญาติโยมพระลูกหลาน พอเทศจบแล้วก็หลวงพ่อก็ให้ศีลให้พรแล้วก็ กลับมาหาที่พัก วิ่งมาหาที่พักที่หยวนพึ่งที่วัดทันดุง ที่ ลงไปที่จะทอดผ้าป่า วันที่สิบห้า หลวงพ่อลงไป กลับมา มาถึงหยวนพึ่ง เที่ยงคืนกว่านะ เห็นไหม หลวงปู่หลวงตาของลูกหลานทั้งหลายเนี่ยอายุเจ็ดสิบนะเดี๋ยวนี้นะ ทะเลถลายแถลกใช้แบบ อุตลุดเลยว่างั้นเถอะนั่งรถโอ้ ก็ไปถึง วัดของท่านลุง เที่ยงคืนกว่ากว่าจะได้นอนเกือบตีหนึ่ง พรุ่งนี้เช้า ก็ บิณฑบาตเจ็ดโมงกว่า เกือบแปดโมงคนมันเยอะเยอะมากเลยนะพี่น้องนานๆทีหลวงพ่อไม่ได้ลงภูเก็ตถึงห้าปี ไม่ได้ลงภูเก็ตตั้งแต่ปีห้าสาม ไปลงไปรับที่ดิน ที่วัดหลังศาลที่เขาถวายที่ดินหลวงพ่อก็รับแล้วก็มอบให้วัดหลังศาล ศรัทธาญาติโยมเก่าแก่ของภูเก็ต หลวงพ่อรับเสร็จแล้วก็ ไม่ได้ลงไป พอปีห้าสี่งานหลวงตาใช่ไหมล่ะ หลวงตามรณภาพ พอเดือนสิบสองเท่านั้นน่ะ หลวงพ่อหลวงตาก็ป่วยเดือนพฤศจิกานะ หลวงพ่อจำจำได้ว่าวันที่สิบเอ็ด สิบสองพฤศจิกาหลวงตาเริ่มป่วย แล้วก็จากนั้นท่านก็มรณภาพปีทั้งปีปีห้าสี่ พอปีห้าห้านี่ก็ ดูแล คิดการที่จะสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์อย่างไรก็ยุ่งเหยิงวุ่นวาย พอปีห้าหกหลวงปู่จามก็มรณภาพอีก แล้วก็ดูแลงานหลวงปู่จามปีพอปีห้าเจ็ด ปีที่แล้วนะก็ประชุมเพลิงพระราชทานเพลิง สรีระของหลวงปู่จาม ก็จะเสร็จได้ครับเหนื่อย พอสมควรไม่อยากจะไปไหนนะพอปีนี้ปีห้าแปดนะ นับนับดูข้อมือดูแล้วก็โอ้หลายปีพอสมควรไม่ได้ลงไปภูเก็ตนะ เพราะนั้นไปข่าวนี้ก็รู้สึกว่าลูกหลาน ศรัทธาญาติโยม มาลุมมาตุ่มอุ่นอุ่นหนาฝาคั่งฮะ จากนั้นพอฉันขันเสร็จแล้วก็หลวงพ่อก็ได้กลับมาขึ้นเครื่อง มา ลงที่อุดร เกือบมืดเกือบค่ำนะก็มาพักที่วัดรวมธรรม พรุ่งนี้เช้าตื่นเช้า ก็ไป ที่วัดดงใหญ่บ้านดงใหญ่ อำเภอเสียงหวางอำเภอเสียงหวางตำบลเสียงหวาง อำเภอ เอ่อ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีของเรานะนะ ไปก็ไปงาน ผูกพัทธสิมาฝังลูกนิมิตนะ แต่หลวงพ่อไปเห็นแล้วก็โอ้งาน ใหญ่ แต่ว่าตามไม่จริงงานใหญ่ถ้าหากว่าเป็นงานกรรมฐาน ก็ ดูสรุปแล้วก็คือเป็นงาน <laughs> เป็นงาน พุทธพาณิชย์ไปสักหน่อยที่หลวงพ่อไปเห็นนะ แต่ตามไม่จริงหลวงพ่อไปถ้าจะไปพูด ก็เหมือนกับตีปาหน้าชัย ไปพูดก็ไม่เหมาะแต่ตามไม่จริงหลวงพ่อไปเห็นแล้วก็ไม่สบายใจตามแนวแถวของกรรมฐาน ถ้าเป็นกรรมฐานแล้วก็ ควรจะทำแบบเรียบง่าย ตามแนวปฏิปทาขององค์หลวงตา ถ้าเราจะยึดแนวแถวองค์หลวงตาคือเอา ถ้าเราจะยึดทางฝ่าย พุทธพาณิชย์ทางโลก เราก็ทำแบบทางโลกไป แบบทางปริยัติไป ก็ได้ ก็ได้ทั้งสองอย่างในทางเลือกแต่มัน จะเป็นกรรมฐานก็ไม่ใช่ จะเป็นปริยัติก็ไม่ใช่ จุดนี้เป็นจุดที่ หลวงพ่อไปเห็นแล้วก็ อยากจะบอกกล่าวย้ำเตือนพวกน้องๆเหมือนกันนั่นนะให้ยึดแนวแถวปฏิปทาขององค์หลวงตาไว้ดีกว่า พอลูกศิษย์ลูกหาเราเป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงตา เครื่องภายนอกเราจะไปเสาะแสวงหามาก จนเกินไป มันก็ไม่ดี แต่หลวงพ่อไปเห็นแล้วก็อืมเอา ฟังฟังดู ทำผ่านไป แต่ เห็นด้วยไหมสบายใจด้วยไหม ก็ไม่ถึงถึงขนาดนั้นแต่ว่าจะขัดเคืองไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นอีกเหมือนกันแต่เป็นเป็นกาวกะ ย้ำเตือนกล่าวถ้าเป็นไปได้นะ น้องๆทั้งหลายให้อยู่ในแนวแถวขององค์หลวงตาไว้เนี่ยจะดีกว่าถ้าเป็นลูกศิษย์หลวงตานะ ถ้าจะถือว่าเป็นลูกศิษย์หลวงตานะ หลวงพ่อก็ย้อนมาหาหลวงพ่ออีกเหมือนกันเอ๊ะ พอเราเนี่ยเคยแจกพระ ให้ศรัทธาญาติโยมหรือเปล่านะ ก็เลยลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเนี่ยก็เลยเอ้าก็หลวงพ่อก็ยังแจกพระอยู่เนี่ยจะว่า เออบางทีสงกรานต์เนี่ยหลวงพ่อก็ได้รับ เหรียญจากครูบาอาจารย์มา รับพระ ผงมาได้รับพระมาจากทางวัดบวรมา เรียกว่าครูบาอาจารย์องค์ไหนที่เอามา หลวงพ่อก็เลยเออเอา แจกเป็น เอาไปกราบไปไหว้เป็นที่ระลึกเนื้อลูกหลานเนอะ ยามคับขันยามคิดทุกอกทุกใจมาให้ลึกถึงพระถึงเจ้าเนอะเนี่ย เอาแจก หลวงพ่อก็เลยแจกเนี่ยแจกพระ แต่หลวงพ่อไม่เคยทำนะคณะสัตยาญาติโยม ตั้งแต่ระลึกย้อนหลังมาเนี่ย หลวงพ่อไม่เคยอนุญาตให้ใครผู้ใดใครผู้หนึ่ง เออสร้างพระหล่อพระนะหล่อเหรียญของหลวงพ่ออีกต่างหาก หลวงพ่อไม่เคย ไม่เคยพูด ไม่เคยคิดว่าจะเป็นพุทธพาณิชย์เหมือนกันแต่ เออจะเป็นธรรม ธรรมพาณิชย์เหมือนกันแต่เออธรรมวานิชธรรมพาณิชย์นะ เออจะเอาธรรมนะแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมไม่ขายต่างหากฟรีนะ เอออย่างหลวงพ่อพูดตอนเช้าฟรีตลอดนะ เออเพื่อให้พี่น้องประชาชน อย่างน้อยก็ให้ มีขันติคือความอดทน อย่างเดียวนะนะหลวงพ่อก็พอใจแล้วนะ เออแล้วก็หลวงพ่อเคย สมัยองค์หลวงตาหลวงตาเคยแจกไหม หลวงพ่อเคยเห็นอยู่กับท่านเวลาเป็นเวลา สิบกว่าปีสิบสี่ปี หลวงพ่อก็ไม่เคยเห็นท่านแจกพระแจกเหรียญอีกเหมือนกันนะ เออ หรือว่าหลวงพ่อออกมาแล้ว ออกมาจากท่านแล้วเนี่ยท่านอาจจะแจก หลวงพ่อก็ยังมองไม่เห็นอาจจะสายวิดีโอดูก็ได้นะ แต่ละเช้าเนี่ย มีไหม หลวงพ่อก็อยากจะเห็นเหมือนกันหลวงพ่อหลวงตาแจก พระแจกเหรียญเนี่ยหลวงพ่อก็ยังมองไม่เห็นอีก มีหรือเปล่า แต่หลวงพ่อเนี่ย เคยมีไหมที่เขาถวายหลวงตามีนะ หลวงพ่อก็เคยได้เป็น เป็นกระปุกเหมือนกันนะ สมัยหนึ่งท่านองค์กบลตีดรเชา ท่านสร้างพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่มั่น เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ท่านก็มากราบองค์หลวงตาหลวงตาครับ ฉลองพิพิธภัณฑ์เนี่ยผมอยากจะ ทำเหรียญเพื่อแจก ผู้ที่คน ผู้คนที่ เข้ามาเกี่ยวข้อง หลวงตาจะอนุญาตไหม หลวงตาก็ถ้าเป็นของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ไม่ว่าอะไร แต่นั้นพวก ท่าน องคมนตรีกับคณะท่านก็เลยทำเหรียญขึ้นมาสามเหรียญเหรียญทองเหรียญทองแดงแล้วก็เหรียญเหรียญเงิน สีเงินไม่ใช่เงินหรอก ทองแดงก็คือคือเป็นทอง คือว่า สีทองคำนั่นก็คือชุบให้เป็นสีทอง แต่เป็นลักษณะเหรียญแปดเหลี่ยม จากนั้นเขาก็ทำมา มาก็ มีหลวงปู่ฟั่น หลวงปู่ขาวสมัยนั้นยังมีอยู่นะ หลวงตา ท่านก็นั่นท่านก็เมตตาปลุกเสกนะพูดง่ายๆท่านก็ไม่ได้ปลุกเสกหลวงปู่มั่นนะท่าน ตั้งจิตอธิษฐาน ให้เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สุดแท้แต่ท่านจะนึกยังไงเราก็ไม่สามารถที่จะหยั่งถึงท่านได้แต่ท่านก็เห็นนั่นหนักนั่งหลับตา เสร็จแล้วก็ ท่านองค์มนตรีท่านก็ เอาไปถวายครูบาอาจารย์จากนั้นท่านเอาถวายหลวงตานะ ถวายหลวงตาเป็น ถุงๆเหมือนกันนะหลายถุงเหมือนกันนะ หลวงพ่อก็เห็นอยู่ในกุฏิท่านโอนานอยู่ พอต่อมาเนี่ยท่านก็ ท่านไม่แจกนะก็แปลกเหมือนกันนะ ทั้งแถบทั้งที่เป็นเหรียญหลวงปู่มั่นแท้ๆเนี่ยเป็นอาจารย์ของท่านท่านไม่แจก ท่านบอกเออไปเอาไปไหนเขาไป หลวงพ่อก็เลยได้มาเป็นกระปุกเนี่ยท่านเยื้อนเจ้าคุณเยื้อนสุรินทร์เนี่ยยังต่อว่าหลวงพ่อ พอได้มาท่านเยื้อนก็ไม่ได้สนใจเอามาให้หลวงพ่อ หลวงพ่อมากระแจกดะเหมือนกันนะเออ เออ รู้สึกว่าเป็นที่สนใจของคนมากทีเดียวแหละเหรียญรุ่นนี้ว่างั้นอะ เออหลวงพ่อก็แจกแจกแจกไป ท่านไม่แจกหลวงตานะ แต่พอหลวงพ่อก็เลย เห็นให้พระให้ยอมให้ใครต่อใครมันนะใครมาก็ให้ไป เหรียญแปดเหลี่ยมเหรียญหลวงปู่มั่น พิพิธภัณฑ์หลวง ปู่มั่นที่ สร้างที่อายุปีสองพันหนึ่งร้อยสิบแปดมั้งพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นนะ อันนั้นละข่าวนั่นละข่าวหนึ่งที่หลวงพ่อได้เหรียญจากองค์หลวงตา จากนั้นองค์หลวงตาท่านก็ไปนู่นอีก พระธาตุจอมกิติเชียงรายว่าเชียงใหม่เชียงรายนะ ไปกับเจ้าพระคุณสมเด็จเขาก็หล่อเหรียญมาอีกเหมือนกันแต่ไม่ใช่เหรียญนั่นนะอันนี้เหรียญเป็นเหรียญพระผง พอได้มาก็หลายถุงเหมือนกันเขาถวายท่านท่านก็ไม่แจกเหมือนกันนะท่านก็โยนท่านก็ให้หลวงพ่อนะ หลวงพ่อก็มาก็เลยแจกหลวงพ่อก็คงจะเป็น ติดนิสัยแจกเหรียญคราวนั้นมา มาถึงจุดนี้นะหลวงพ่อยังคิดนะ พอได้เหรียญมาหลวงพ่อก็เลยแจก พอแจกมาก็เลยนี่แหละ แต่หลวงพ่อไม่เคย ทำนะ ไม่เคย ไม่เคยทำไม่เคยสร้างเอง แต่เห็นพวกน้องๆทั้งหลาย บางองค์คนนั้นนะ มันก็ไม่ถึงกับขายเราให้เช่าว่างั้นเถอะ <laughs> เช่าเช่าพระ แต่หลวงพ่อก็เออไม่ดีแล้วลูกหลาน ขนาดสรณะที่พึ่งของตนเองก็ยังขายได้ ขายอย่างอื่นไม่ต้องว่านะขายหมดทุกอย่างนะ ขายกระทั่งสรณะพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ ขายกระทั่งสรณะของตนเอง มันก็ไม่น่าจะถูกนะ ถ้าแจก แจกเพื่อหวังอย่างอื่นแจกเพื่ออะไร เอาไปกราบไปไหว้เอาไปเคารพสักการะบูชานะ อันนี้ก็น่าจะถูกหลวงพ่อว่านะ แต่ว่าตามไม่จริง หลวงพ่อก็แจกอย่างที่ ได้บอกได้กล่าวให้กับคณะทาญาติโยมลูกหลานได้ฟังนี่แหละ เพราะเดี๋ยวนี้กำลัง มากมาย ไม่รู้อะไรต่อไม่อะไร เรื่องพุทธพาณิชย์นี่น่าคิดน่าห่วงเหมือนกันนะ แต่ถึงยังไงหลวงพ่อพูดกล่าวนี่ก็ อาจจะไม่สบายใจอาจจะกระเทือน บางกลุ่มบางหมู่บางคณะ แต่ถึงยังไงก็เถอะหลวงพ่อคิดว่าหลวงพ่อพูดเป็นธรรมนะ พูดเป็นธรรม ไม่ได้ รังแกเบียดเบียนผู้ใดใครผู้หนึ่ง ถูกต้องไหม ที่นำจึงนั้นมาอย่างที่หลวงพ่อพูด ถ้าหากลุ่มที่ ไม่แสวงหาผลกำไรก็คงโอ้หลวงพ่ออินพูดถูกค่ะ แต่พี่อีกกลุ่มหนึ่งโอ้ยหลวงพ่ออินพูดได้ยังไงพูดอย่างนั้นมันกระทบกระเทือนน่ะคงจะว่าอย่างนั้นก็มีอีกเหมือนกันนั่นแหละ เพราะนานาจิตตังนานาทัศนะนะ แต่ถึงยังไงก็ตามผู้ใดเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่ออินเนี่ย ห้ามเด็ดขาด ถ้าว่าผู้ใดก็ตามนะถ้าทำรูปทำเหรียญ ของหลวงพ่อเพื่อไปจำหน่ายถ้าหลวงพ่อรู้นะหลวงพ่อจะขีด เหมือนกับช็อกกันมดอย่างนั้นนะไม่ให้เข้าวัดนะ <coughs> กันมดกัน กันวัดไว้เลยนะ <coughs> อยากเข้ามาใกล้นะเดี๋ยวมันเปื้อเปื้อน มันเปื้อเปื้อนหลวงพ่อมันสกปรกนะ เราจะไปเสาะแสวงหาอะไร บวชมาเพื่ออะไรบวชมาเพื่อเงินใช่ไหมบวชมาเพื่อ หน้าเพื่อตาเพื่อจะได้วัตถุอย่างนั้นใช่ไหมก็ไม่น่าจะถูก บวชมาเพื่อหวังมรรคผลนิพพาน มรรคผลนิพพานก็ไม่น่าจะทำอย่างนั้นอีกเหมือนกัน เออ อย่างหลวงปู่ล่าพูด ถ้าเงินไม่บริสุทธิ์ อย่าเอามาเราไม่กิน เราไม่ใช้เงินไม่บริสุทธิ์ เราจะกินดินเราจะกินใบไม้แห้งจะดีกว่าที่กินเงิน ใช้เงินที่ไม่บริสุทธิ์เหล่านั้น นี่ หลวงพ่อฟังหลวงปู่ล่าแล้วหลวงพ่อจึงจำไม่ลืม ถึงใจ เพราะนั้นถ้าหากว่าสิ่งใดก็ตามไม่เป็นศีลไม่เป็นธรรมไม่ถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัย ไม่ถูกต้องตาม คุณธรรมศีลธรรมจริยธรรม ของพระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วนะ พวกเราควรจะมอง ดูมองดู แนวแถวปฏิปทาของท่านพาดำเนินอย่างไร วิดีโอของท่านก็ฉายด้วยสิ ขนาดที่ท่านป่วยขนาดนั้น ท่านยังยกเข่าขึ้นข้างหนึ่งบาทของท่านก็ยังมาไว้ข้างหน้า ท่านยังฉันในบาตรให้เห็นอยู่ ลูกหลานทุกวันเนี่ยทิ้งบาตรทิ้งบริขาร ดูดูแล้วมันยังไงยังไงอีกเหมือนกันนะ พูดทางนี้ทางนั้นเราไม่ได้พูดเข้าข้างตัวเองเด้ พูดให้ลูกให้หลานให้พระให้เณรให้ทุกคนได้ฟัง ถ้าไม่เชื่อหลวงพ่อก็เอาสายวิดีโอ ย้อนหลังดูก็ได้ มีตั้งเยอะแยะวิดีโอขององค์หลวงตานะ ฟังไปแล้ว เมื่อดูเพื่อเห็นแล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติอันนี้คือตัวอย่าง ตัวอย่างที่ดีที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พาดำเนินดำเนินการอย่างไรดำเนินอย่างไร เราก็ยึดแนวแถวปฏิปทาของท่านไม่ดีกว่าเหรอ แต่เราอยากจะเป็นลูกศิษย์ของท่านแต่เราแหวกแนวนะมันก็ไม่ดีเหมือนกันนะหลวงพ่อว่านะ ตอนนี้ไปวันนี้หลวงพ่อให้แนวความคิดอีกแนวหนึ่งนะ แนวหนึ่งนะวันนี้นะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พร สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปาวานสิโต สัพพเว รามาติกันโต นิพโบโตจตุวังภาวาสัพพิติโย วิวาชันตุสัพ
พะโร
โค วินาสตุมาเต ภาวะตวันตรายโย สุขีทีขายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิส
สานิจา
วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุวัฏกาธนาวัฏกาสิริวัฏกายสวัฏกาภลวัฏกาวันนาวัฏกาสุขวัฏกาโหตุสัพพทาทุกขโรคพยา
เวลา
โสกาสันตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุจเตสสาสยสิทธิทานัง
ลาภัง
โสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒ จยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ
พ
วตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสทิภาวัน
ตุเต
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสทิ ภาวันตุเต